จากจะไปไหนฝนก็ตก ร้องออกตั้งแต่ตีสาม ร้องอยู่ได้ ร้องทำไมนัก ฮะ จะไปไหน ฝนมันตกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วก็ต้อง ใส่สร้อยไว้อย่างเงี้ย เออ นอนลงเลย นอนลงเลย หน้านะก็เราอะ ร้องก็แม่ไม่ต้องนอนเลย มันเรื่องอะไรเนี่ยฮะ หันหลังให้ เนี่ยใส่ไว้อย่างนั้นแน่ จะได้ไม่ต้องเดิน ไม่ไหวจะเคลียร์กับเราจริงๆ ฝนตกรู้ไหม ยังไงหันหลังให้เลย จะไปไหนไม่ต้องคิดกระโดดขึ้นไปหรอก อยู่มันอย่างนี้แหละ ดื้อจริงๆ